ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าที่มันขับดีสุดด้วยซ้ำนะครับรถของ Mazda เนี่ยขับนิ่มๆเนียนๆเลยครับเนี่ยมีสิ่งกีดขวางมันลงมาแล้วทุกคน เพราะข้างในเป็นรถบรรทุกเหมือนเดิมปรับโฉมอะไรมาแล้วเนี่ยดีไซน์ยังสวยงามอยู่นะครับก็ในอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เราทำได้ตอนนี้คือสิบ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้มาอยู่ที่ภูเขาย่าจังหวัดระนองนะครับซึ่งรถที่เราเอามาวันนี้นะก็คือ Mazda CX-3 นะครับต้องบอกงี้นะครับว่า Mazda CX-3 เนี่ยก็มีการขายมานานมากแล้วนะครับแต่เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการ minor change ไปแล้วเพื่อเพิ่มความสดใหม่ต่างๆนะครับตัวรถคันนี้นะครับซึ่ง Mazda CX-3 นะครับมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับตัว Base นะครับมีราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเป็น Base Plus นะครับมีราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทแล้วก็ตัว Comfort เนี่ยราคา เก้าแสน บาทแล้วก็ตัว Sport Luxe ที่เราเอามาในวันนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะหนึ่งล้านแล้วและในเมื่อรถคันนี้เนี่ยทุกคนไฮบริดมันก็ไม่มีขายก็ขายมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเนี่ยจะบอกอะไรกับทุกคนน่ะว่ารถคันนี้มีอะไรดีเนี่ยทุกคนคิดว่าผมเนี่ยจะบอกว่าอะไรเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้อยู่กันบนรถ Mazda CX-3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาพูดกันถึงในเรื่องของพละกำลังของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับคันนี้มาเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกแรงม้าแรงบิดเนี่ยสองร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับมาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดเนาะขนาดถังน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ที่สี่สิบแปดลิตรแล้วก็เคลมไว้เนี่ยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะซึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมชอบรถคันนี้มากถ้าผมต้องบอกทุกคนเนี่ยคือในเรื่องของการขับขี่นะครับคือในเรื่องของ handling หรืออัตราเร่งต่างๆเนี่ยต้องพูดตามตรงว่ารถคันนี้ทำได้ดีมากนะครับแม้กระทั่งจะอยู่ในโหมด normal ธรรมดาก็ตามครับเนี่ยในเรื่องอัตราเร่งนะทุกคน คือเราแตะนิดเดียวเนี่ย คือรถมันวิ่งเลยนะครับทุกคน คืออัตราเร่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบแทบจะไม่ได้แพ้พวกรถไฮบริดที่แบบอยู่ในคู่แข่งใกล้ๆกันเลยนะเพราะจริงรถนี้ขับดีมากผมคิดว่าส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าที่มันขับดีสุด ด้วยซ้ำนะครับรถของ Mazda เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรมากเพราะว่า Mazda เนี่ยส่วนใหญ่รถจะขับดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเน้นเนี่ยในเรื่องนี้เป็นหลักเนาะทุกคนแล้วก็เนี่ยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดสปอร์ตเนี่ยคือมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ดันขึ้นไปทีเดียว เนี่ยเรื่องอัตราเร่งมันก็จะเพิ่มขึ้น เนี่ย มันก็จะติดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ แทบจะไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราต้องใช้โหมดสปอร์ตเนาะ เพราะในโหมด normal เนี่ยผมรู้สึกว่าอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีความ smooth อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้โหมดสปอร์ตให้มันกินน้ำมันกว่าเดิมเนาะทุกคน แล้วก็เนี่ยตอนนี้เราขับมาเนี่ย ต้องบอกนิดนึงนะว่านี่เราขับมาเป็นทางไกลนะจากกรุงเทพมาที่จังหวัดระนองเนาะ ก็เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เราทำได้ตอนเนี้ยคือ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูงอะไรมากนะ เพราะว่ารถคันนี้มันก็ที่บอกไม่มีระบบไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเปล่าๆเลย ก็ถือว่าตัวเลขอัตราการกินน้ำมันเนี่ยกลางๆนะทุกคน ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่มาก แล้วผมคิดว่าถ้าเป็นการใช้งานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องขับขับเบรกเบรกบ่อยๆนะ รถก็อาจจะกินน้ำมันมากกว่านี้ คิดว่าอาจจะสัก สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ย หรือว่าใครใครใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าได้กันเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าได้ได้ประมาณนี้ สิบ ต้นๆ แต่เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เบรกบ่อยแล้วใช้ความเร็วสม่ำเสมอนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็จะดีขึ้น ซึ่งผมว่าจริงถ้าขับดีๆไปเรื่อยๆอาจจะมี สิบห้า เนี่ยอาจจะได้อยู่นะคันนี้ก็ถือว่าหนึ่งถังเนี่ยก็วิ่งได้ไกลอยู่ แต่คุณอาจจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยแพงกว่าในรถของไฮบริดเนาะ แบบในหนึ่งถังเนี่ยสมมติว่าวิ่ง หกร้อย กิโลเท่ากันคันนี้อาจจะทำได้ แต่ต้องเติมน้ำมันแพงกว่ารถของไฮบริดนะ สมมติไฮบริดเติมพันหนึ่งคันนี้ต้องเติมพันห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของคันนี้เนี่ยผมถือว่าก็ให้มาครบครันนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ให้มาค่อนข้างจะดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lane keeping นะครับ เตือนเบรกเนี่ยเวลาเราถอยรถหรือว่าเตือนเบรกแบบคันข้างหน้าอย่างเงี้ยก็มีมาให้หมดนะครับ หรือว่าเป็น stop and go อะไรอย่างเงี้ยก็ติดมาหมดเลย ในตัวท็อปเนี่ยให้มาค่อนข้างจะครบ ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับคู่แข่งได้ นี่นะครับมันจะมีปุ่มให้กดอยู่ตรงพวงมาลัยฝั่งขวานะครับมันจะเขียนว่าโหมด on นะครับแล้วก็คลิกไปได้เลย นี่แล้วระบบก็จะขึ้นมาเนาะเดี๋ยวกดเซต อ่ะแล้วเราก็เลี้ยงความเร็วเนาะตามที่เราอยากได้ กดเซต อ่ะ เนี่ยมันล็อกความเร็วละ นี่คือผมปล่อยเท้าออกจาก คันเร่งแล้วนะ มันก็จะเพิ่มลดความเร็วให้ตามความเหมาะสมนะครับ อย่างนี้ทางลงก็จะเพิ่มให้ลดให้ เก้าเจ็ด เก้าห้า เดี๋ยวอ่ะเราลองเข้านะครับนี่ เห็นไหม เนี่ยถ้าวิ่งทางไกลๆแล้วขี้เกียจเนี่ยก็คือ เปิดระบบนี้ได้เลย เนี่ย แล้วมันก็จะมีเบรกให้ด้วยนะเวลาแบบคันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย อันไหนเห็นไหมทุกคนเบรกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพราะข้างหน้ามันรถบรรทุก ก็เบรกแล้ว อ่าเดี๋ยวแพนให้ดูรถบรรทุกหน่อยเห็นไหมข้างหน้ารถบรรทุกเนี่ยความเร็วมันจะตกลง ตอนนี้เราเซตไว้ที่เก้าสิบห้านะครับ แล้วเดี๋ยวสมมุติว่า เราลองเปิดไฟเลี้ยวออกไปเนี่ยเดี๋ยวรถมันก็จะเพิ่มความเร็วให้เราเองนะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสิ่งกีดขวางอะไรแล้วอ่ะนี่ไป เลี้ยวออก นี่เห็นไหมมันก็เพิ่มละ นี่ ก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับ นี่มาแปดสิบแล้วแปด นะพอ มันโล่งเนี่ย ความเร็วก็จะกลับขึ้นมา ตามที่เราล็อกไว้ตั้งแต่แรก เอาจริงนะผมว่ามันก็ ปกติแล้วเนี่ยบางทีของบางยี่ห้อเนี่ยมันจะแบบ มีอาการเสียวๆนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าแบบเวลาเบรกอะไรเงี้ยแต่นี่ผมว่ามันกะระยะได้ดีเห็นไหม มีสิ่งกีดขวางเนี่ยมันลงมาแล้วทุกคน พอข้างหน้ามีรถบรรทุกเหมือนเดิม เนี่ยความเร็วมันก็จะลงมาตามความเหมาะสมครับ มันไม่ได้เบรกแบบหัวทิ่มอ่ะมันแบบเออก็ลงมาแบบนุ่มๆเรื่อยๆ เออเนี่ยแล้วก็ ถือว่าระบบนี้ของ Mazda ใช้ได้เลยนะ ดีอยู่ ก็เนี่ย เดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช้งานสบายผมไม่อยากใช้แล้วกด cancel นะอยู่ข้างๆกัน กด cancel mode แล้วก็ปิดแล้วเราก็อ่ะเติมคันเร่งเหมือนเดิมได้เลย อ่า นี่ก็เป็น ระบบเล็กๆน้อยๆเนาะมาลองเล่นกับทุกคนดูกัน แต่ว่าในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยภายในรถเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีมากมายละกันแต่เดี๋ยวมันก็จะมีจุดที่ผมชอบในรถคันนี้เนี่ยอีกสักประมาณ สองจุดสาม จุดประมาณนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะค่อยๆไล่เรียงให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับในช่วงที่ผมพูดในเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในเนาะแต่ถ้าพูดถึงแค่ตอนนี้ในเรื่องขับขี่ ต้องย้ำจริงๆทุกคนดีจริงๆคันนี้ไม่รู้จะติอะไรจริงๆเพราะเนี่ยมันดีมากโอ้โหขับนิ่มๆเนียนๆเลยครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าโค้งนะครับเพราะเนี่ยเรามาที่จังหวัดระนองมันจะมีโค้งอะไรเนี่ยทางขึ้นเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแบบ balance ต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าโอ้โห perfect สุดๆครับทุกคน มาครับมาดูการออกแบบภายนอกกันซะหน่อยนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่านี้เป็นจุดเด่นของทาง Mazda อยู่นะก็คือในเรื่องของการดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยยังทำออกมาได้ดีถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะขายมานานแล้วอะไรก็ตามแล้วปรับโฉมอะไรมาแล้วเนี่ยดีไซน์ยังสวยงามอยู่นะครับซึ่งในตัว Sport Lux ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการตกแต่งแบบสี two-tone นะครับอย่างตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาอ่อนเนาะเทานมเนี่ยก็ได้ชุดแต่งนะครับที่เป็นสีดำตัดมานะครับรวมถึงสปอยเลอร์ด้านล่างตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็เนี่ยไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีฝาครอบเป็นสีดำนะครับซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆกันนะครับในตัวของล้อคันนี้เนี่ยจะเป็น ล้ออัลลอยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งขนาดยางเนี่ยก็คือ สองร้อยสิบห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับล้ออลลอยสีดำเทาอย่างนี้เป็นสี two-tone นะเออสวยดีเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นตัดกันตัวนี้เทาแล้วก็ได้ชุดแต่งเนี่ยเป็นสีดำซึ่งปกติตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านเนาะ ที่จริงอ่ะสีดำเงาแบบนี้ทุกคนมันก็สวยแหละแต่ว่าอาจต้องระวังเรื่องการเป็นรอยนิดนึงด้วยความที่มันเป็นสีดำด้วยเนี่ยเป็นรอยอะไรมันจะชัดก็ต้องหมั่นดูแลหมั่นล้างหมั่นเช็ดกันนิดนึงนะฮะนี่สปอยเลอร์ด้านข้างที่ผมบอกทุกคนไป ได้สีดำหมดเลยนี่ นี่ฮะปุ่มล็อกประตูก็เป็นปุ่มอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่ด้วยกระจกก็ได้เป็นสีดำ หลังคาก็เป็นสีดำแบบ two-tone ซึ่งในตัวท็อปเนี่ยมีการให้เป็นซันรูฟมาแล้วนะครับซึ่งจะมีอยู่ในทั้งหมดสองรุ่นก็คือตัว Comfort แล้วก็ตัว Sport Lux ตัวนี้เนี่ยจะได้ซันรูฟมาในตัว Base กับ Base Plus เนี่ยจะไม่ได้ติดมาให้เนาะตรงนี้แล้วก็มีครีบฉลามมีอะไรครับเนี่ยไล่ๆมาเรื่อยๆล้อหลังล้อหน้าล้อหลังสิบแปดนิ้วเท่ากันแล้วก็เดี๋ยวพามาดูพื้นที่หลังรถหน่อยอ่านี่ ก็จะไม่ใช่แบบเปิดแบบไฟฟ้านะจะเป็นแบบอัตโนมือทุกคนอัตโนมือ นี่ ซึ่งในเรื่องของพื้นที่เก็บของเนี่ยมันก็เก็บได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็เบาะเนี่ยด้านหน้าเนี่ยพับไปได้ หกสิบ สี่สิบ สำหรับใครที่อยากจะเก็บของได้มากขึ้นเพราะอย่างไอตัว ฝาปิดตรงนี้เนี่ยมันก็ถอดออกมาได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะในกรณีที่แบบต้องเก็บของสูงๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถอดออกมาได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้มากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยที่ปิดก็ ธรรมดาเนี่ย ก็ปิดไปนี่ ด้านหลังก็ได้ชุดสีดำมาเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูการออกแบบภายในกันต่อเลยครับ มาครับมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะครับก็เริ่มจาก บริเวณคนขับก่อนเลยนะครับซึ่งหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยมันจะไม่ได้แบบดิจิตอลเนาะมันก็ดิจิตอลระดับหนึ่งแหละแต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นเข็มอยู่นะครับก็คือตัวรอบเนี่ยยังเป็นเข็มปกติเนาะแต่ว่าก็แสดงผลการขับขี่ต่างๆอยู่ที่หน้าจอเนี่ยค่อนข้างจะครบนะครับเนี่ยยังมีบอกเกียร์นะครับตรงนี้มีบอก เรียกเป็นทริปได้นะก็บอกกิโลปกติฝั่งขวานะจะเป็นน้ำมันบอกอัตราการกินน้ำมันบอกอุณหภูมิก็ถือว่าครบถ้วนไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่ก็สำหรับใครที่ชอบแบบความคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงเนี่ยอาจจะยังชอบหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบนี้อยู่นะครับที่พวงมาลัยเนี่ยก็ธรรมดาเลยก็จะมีเพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับปรับอะไรต่างๆเนี่ยรับสายวางสายเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เซตทุกอย่างเนี่ยที่พวงมาลัยแล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยผมก็โอเคนะมันจะมีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลื่อนใช้งานได้ เนี่ยอ่ะ เห็นไหมกดสตาร์ทอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็เนี่ยกดปุ่ม Home เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยที่หน้าจอมันก็ กลับมา ถ้าสมมติอยากไปที่ map เนี่ยเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ นี่มันก็กลับมาที่เดิมเนี่ยเพิ่มเสียงเบาเสียงก็ทำได้จากตรงนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮให้มานะครับ โหมดเนี่ยปรับได้โหมดธรรมดาก็โหมดสปอร์ต มี Paddle Shift มาให้ด้วยในตัวนี้สำหรับใครที่อยากขับขี่แบบสนุกสนุกนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี นะครับ ยังไม่มี Type C มาให้นะ เป็น ยู เอส บี เนี่ยสองช่องเลย แต่มี Wireless Charge มาให้แล้วนะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดขี้เหร่อะไรเนาะหน้าที่ปรับแอร์ต่างๆเป็นแบบหมุนธรรมดาอยู่ แล้วก็งานประกอบเนี่ยเอาจริงๆค่อนข้างจะดูเนียบมากทุกคนเนี่ยอย่างนี้มันก็จะเป็นหนังหุ้มเนาะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีทองอย่างนี้เลย แอร์นี่ก็จะมีซ่อนกิมมิคเป็นสีทอง แอร์นี้เป็นแอร์ปกติ งงเหมือนกันทุกคน แอร์สามตัวตรงนี้เป็นวงกลมหมดเลย แล้วมีอันนี้ เป็นทรงแบบนี้อันเดียว เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็นี่นะฮะ ตรงนี้ก็ที่บอกซันรูฟนะครับ เปิดมือนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าอยากเปิดเนี่ย ก็ตรงนี้เป็นไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติเลย แต่ก็นะครับ ตามสไตล์ผมว่าอย่าเปิดเลยทุกคน โอ้โห ร้อนจะตายเลยนะครับ ทุกวันนี้ บ้านเราไม่ไหวทุกคนเปิดซันรูฟมา เนี่ย ปิดนี่ก็ โอเคนะ ไม่ได้มีความร้อนลงมาอะไรขนาดนั้น ที่มีซันรูฟมาเนี่ย ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวไปดูเบาะนั่งแถวสองกันต่อเลยครับ มาครับ มาดูเบาะนั่งแถวสองกันต่อนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงบริเวณด้านหน้าเนี่ย เบาะคนขับเนี่ยเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี Memory Seat มาให้สองตำแหน่ง แต่ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็นไม่ใช่ไฟฟ้าแล้วก็ปรับมือปกติ แล้วก็นี่ครับพื้นที่แถวสองเนี่ยจริงค่อนข้างจะ เล็กอยู่แล้วแหละ มันก็ไม่ใช่จุดเด่นอะไรของ Mazda นะครับเนี่ย อันนี้คือระยะขับของผมจริงๆแล้วเนี่ย Legroom เนี่ยเหลือนิดเดียวนะครับ Headroom เนี่ยก็เหลือนิดเดียว คือผมว่าถ้าคนขับตัวสูงหรือว่าขายาวกว่านี้อาจจะนั่งไม่ได้ด้วยซ้ำนะ เอาจริงๆเนี่ย คือมันค่อนข้างจะเล็กมากพื้นที่ด้านหลังเนี่ย แต่เรื่องของเบาะเรื่องของการดีไซน์ความเนี้ยบเนี่ย ผมถือว่าสวยดีนะ บริเวณด้านหลังเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรงกลางเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เลย แอร์ไม่ได้มีนะครับ ช่องชาร์จอะไรต่างๆ ก็คือโล่งๆอย่างนี้เลย ใช้แอร์จากด้านหน้าก็ต้องเปิด แอร์มาให้แรงๆหน่อย ให้ถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ อ่ะเนี่ย อันนี้ก็มี ที่วางแก้วน้ำให้นะครับ สองใบ ก็ยังมีมาให้อยู่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ จากตรงนี้ อันนี้ก็คงเป็นรวมๆนะครับของการออกแบบภายในครับ มาครับก็มาสรุปภาพรวมของ Mazda CX-3 มาสักนิดนึงนะครับ ต้องบอกงี้แล้วกันทุกคนด้วยความที่รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะ มันเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้ว เพราะรถเนี่ยมันไม่ได้ขนาดใหญ่เลยเครื่องยนต์เนี่ย ความแรงอัตราเร่ง handling ต่างๆเนี่ย มันขับขี่ได้ดีนะครับ แต่มันก็ตามมาด้วยเรื่องพื้นที่ใช้สอยภายในเนี่ย มันค่อนข้างจะมีความ compact เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับคนที่ อาจจะใช้รถคนเดียวหรือใช้รถแค่สองคนนะครับหรืออาจจะเพิ่งเริ่มมีครอบครัวแล้วแบบมีลูกเล็กๆอาจจะยังใช้ตรงนี้ได้อยู่แต่สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะๆหรือพื้นที่การใช้สอยที่มันกว้างขวางมากกว่านี้รถคันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นนะก็ต้องพูดกันตามตรงในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคือในรถไฮบริดสมัยเนี้ยหนึ่งถังเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้หกร้อยกิโลบวกหรือบางคันเนี่ยจะไปเจ็ดร้อยเลยเพราะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะประมาณยี่สิบบวกอยู่แล้วในเรื่องของรถไฮบริดแต่ Mazda คันนี้อาจจะไม่ได้ถึงนะครับอาจจะแค่สิบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขนาดถังน้ำมันของเขาเนี่ยมันใหญ่กว่ารถไฮบริดนะในตัวของคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยเขามีขนาดถังน้ำมันที่ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งถังเนี่ยอาจจะวิ่งได้ในระยะที่ใกล้เคียงกันแต่คุณเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินมากกว่าในการเติมน้ำมันหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรับตรงนี้ได้เนี่ยผมว่ารถคันนี้ก็ยังเป็นรถหนึ่งคันเนี่ยที่ถือว่าน่าใช้มากๆคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่ผมอยากจะบอกทุกคนในรถคันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ REVIEW Mazda CX-3 นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนดูรถรุ่นอะไรกันเนี่ยหรือทุกคนเนี่ยอยากให้ผมรถรุ่นไหนมารีวิวนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย